สวัสดีครับเจมมาโตะนะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีของมาโชว์นะครับเป็นของจาก Free Fire แล้วก็ Shopee ที่ทำร่วมกันนะครับเป็นเขาเรียกว่าไงนะ Merchandise นะครับเสียงวันนี้จะไม่ค่อยดีนิดนึงนะเพราะมีเสียง noise เข้ามารบกวนก็ ก็ช่างมันนะครับเราจะมาเปิดกล่องให้ดูนะครับอันนี้เป็นของที่ทาง Shopee ส่งมาให้ Creator หรือว่าทาง เค โอ แอล ของ Free Fire นะครับที่ ที่เขาอยากส่งให้นะหนึ่งในนั้นก็มีพี่ด้วยนั่นเองนะครับก็จะมีการขอบคุณนะครับแล้วก็มี เขียนไว้ว่าอะไรนะ สวัสดีเหล่า Free Fire Creators ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Free Fire แล้วคอยมอบความสุขให้กับผู้เล่นที่ติดตามคุณเสมอมาในโอกาสที่ Garena Free Fire Official Store ประเทศไทยเปิดอย่างเป็นทางการในครั้งแรกใน Shopee เราจึงอยากมอบของที่ระลึกต้อนรับ เราจึงอยากมอบของที่ระลึกต้อนรับการเปิดร้านเพื่อแทนคำขอบคุณหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นความทรงจำที่ดีของเรา Creators ทุกคนขอให้มีพลังสร้างรอยยิ้มแก่ชุมชน Free Fire ตลอดไป ลงชื่อทีมงาน Garena Free Fire ประเทศไทย ทีมงาน Garena Free Fire ประเทศไทย แต่ไม่ได้ส่งให้ตัวเองมีคนส่งให้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดใครอยู่ในโครงการ Free Fire Creator เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับพวกของ Merchandise หรือว่าของต่างๆที่อยู่ในเกมฟรีนะครับเดี๋ยววันนี้พี่มาเปิดให้ดูว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับ อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งภาพมันน่าจะกลับนะตอนนี้ใช้กล้องหน้าถ่าย ก็ไม่เป็นไรอยู่ดีช่างมัน เป็นกระเป๋านั่นเองนะเป็นกระเป๋าเป้น่าจะใส่นกได้ไหมได้แหละ ดีมากเอาไว้ใช้ อย่างที่สองนะครับเป็นอะไร เป็นกระเป๋า คาด บ่าเขาเรียกว่าอะไรกระเป๋าคาดบ่า เฮ้ยเท่จังไม่มีช่องใส่โทรศัพท์ด้วย นี่เป็นกระเป๋าคาดบ่าสีฟรีไฟนะครับ present present อันที่สามเป็น เสื้อ ยืด ของ Free Fire Shopee นี่ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหน้า เป็นค่ะเขียนว่าอะไร Booyah ปะ ใช่ไหม เออใช่ Booyah จริงด้วย Booyah เป็นคำที่เราใช้เวลาที่เราได้ที่หนึ่งนะครับใครที่ยังไม่ชินก็ไปชินซะ จะได้เจออีกเยอะ อันต่อมาก็เป็นเสื้ออีกแล้วนะครับ วันนี้เสื้อลาย Blood Demon โอ้ นี่เปิดเดมอน ซีซั่นที่มีคาตานะสายฟ้าแล้วก็ไม่เอากลับมาขายแล้วนะครับ บอกไว้งั้นนะ นี่ มีอะไรอีก ต่อมา มีตุ๊กตา ตุ๊กตาชิบะ สีเขียว แล้วก็มีตุ๊กตาชิบะส่วน สีดำนี่ ถ้าเกิดใครหมดยังหมดแล้ว หมดแล้ว แค่นี้ ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับก็สามารถไปซื้อได้ใน ร้านค้า Official Store ของ Free Fire กับ Shopee นะครับซึ่งเปิดแล้วความจริงเปิดตั้งแต่วันที่ หก แล้วนะครับตอนนี้วันที่ยี่สิบกว่าๆแล้ว ของลดราคาด้วยถูกมากเลยเสื้อยืดเหลือตัวหนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาทเองนะครับอย่าไปใส่ของปลอมเลยนะครับแล้วอุตส่าห์ทำของแท้ถูกลิขสิทธิ์มาให้แล้วด้วยราคาที่ทุกคนเป็นเจ้าของได้ตุ๊กตาก็ตัวร้อยกว่าบาทเองนะถูกมากเลย ไปซื้อกันเถอะ แล้วถ้าเกิดอยากได้อะไรนะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เดี๋ยวพี่จะไปบอกให้เขาทำมาขาย นะครับ อยากเก็บครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามทาง Facebook YouTube นะครับแล้วก็กดติดกระดิ่งติดดาวติดทุกอย่างนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย